มามาคนเบรกเก่งมาฟังกติกาก่อนให้มันชัดๆจะได้จะได้ไม่มีปัญหา
ให้มันชัดเจนด้วยครับ
เออ
เงินกินกันแต่ความสัมพันธ์เหมือนเดิม
เอาอย่างนี้นะนี่นะ
ย่ำ มากระย่ำ
เวลานี้
อาจารย์สวัสดีอาจารย์
รายการ รายการวันที่ยี่สิบเอ็ดแน่นอน
ย่ำพระ ครับผม
ไม่มีการเลื่อนอีกแล้วนะระวางกันข้างละข้างละล้าน นะตอนนี้ข้างละล้านก่อนจะกินกันสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ตอนนี้ว่าค่าละแสนก่อน
นะ อันนี้อันนี้วางกินกันสิบเปอร์เซ็นต์นะก็แสนนึงนะ
หมายถึง สิบเปอร์เซ็นต์สิบ เปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนนี้
เดี๋ยวฟัง ฟังฟังผมนิดหนึ่งนะนะคือณวันนี้เนี่ย ใครป่วยใครอะไรกินแล้ว อันนี้สองใครใครป่วยก็โดนกินเลยนะตอนนี้ เดิมพันข้างละล้าน วันที่ยี่สิบเอ็ดตั้งแต่นี้ไปถือว่าติดแล้วนะถึงวันชกก็เอามาอีกคนละเก้าแสนแต่ถ้าเผื่อจะเพิ่มก็ว่ากันทีหลังถ้าเผื่อเพราะเราตามราคาจริงคือสิบเก้าถูกไหม ถ้าหากว่าอีกสองสามวันหรือสิบกี่วันก็แล้วแต่ ก่อนชกเนี่ยเอามาอีกแปดแสนทางนี้ก็เอามาอีกล้านหนึ่งอ่าโอเคนะแต่ตอนนี้ข้างละล้านก่อนอ่าโอเคนะเข้าใจนะอ่า
ครับ ครับ
ตอนนี้ถือว่ากินกันแล้ว
ดูดิพี่
ถือว่ากินกันแล้ว
มาครับโปรเตอร์ป้ายแดงเลย
เดี๋ยว
ลงรายการวันที่สิบสี่ใช่ไหมครับ
ยี่เบ็ดยี่เบ็ดอ่านี่เห็นไหม
ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะ
นี่คุณนี่ไหนว่า
ไม่เนี่ยผมยังนึกว่าวันที่สิบสี่อยู่เลยตอนแรก
เออนี่คุณนี่เขายี่เบ็ดตั้งนานแล้วคุณไม่รู้เลยเออ
อ๋อ
ไว้หน่อย
เออยี่เบ็ดยี่เบ็ด เออ เออยี่เบ็ด
เดิมพันกินกันนะครับแต่ความสัมพันธ์เหมือนเดิมครับอ่า
นี่กำลังเปลี่ยนกางเกง
โอ้แต่เอายาพี่เอาย่ามมาเลยเอาย่ามมาเล่นเล่นของนี่โอ้เล่นของ
โอเคครับไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนักมวยนักมวยมาถ่ายรูปไง
อ๋ออยู่
รอเปลี่ยนเกงเปลี่ยนเกงเปลี่ยนมาแล้วมาแล้วเปลี่ยนเกงอยู่
มายังอ๋อเบรกเกงอยู่
มามามาด่วนมา มามา
โอ้ยอ่ะ
มามา มามามาอ่านี่มา
เอออ่ะให้น้องอยู่กลางเอ
ตั้งตั้งตั้ง
อ
หรือว่า
พี่น้อยรบกวนถ่ายรูปหน่อยพี่ ขอบคุณมากเลยครับ
ตามครับตามครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับ
แบบตั้งๆก็ได้พี่ตั้ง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  เอาให้ครบไปเลยพี่
พิกัดพิกัดร้อยสี่ปอนด์นะร้อยสี่ปอนด์ชิงแชมป์เวทีราชดำเนินนะชิงแชมป์เวทีราชดำเนินอ่า ป้องกันแชมป์เวทีราชดำเนิน
ใครป่วยใครสอนกินทุกกรณีนะครับ
ครับ
แล้วแจ้งนะครับกติกาครับ